สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับกลับสู่channel ของ Anubis Cardgame นะครับผม โดยที่วันนี้เราก็จะนำสินค้าที่เป็นกระแสอยู่ในตอนนี้นะครับผมมาเปิดให้ทุกคนได้ดูกัน ซึ่งนั่นก็คือ Elite Trainer Box นะครับผมชุด Celebration นั่นเองนะครับผมก็เป็นชุดครบรอบ 25 ปีของโปเกมอนนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นการ์ดโปเกมอนภาษาอังกฤษนะครับผมเดี๋ยวมาลองดูกันเลยว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับผม กล่อง Celebration ตัวนี้นะครับผมที่เป็นกระแสอยู่ก็เพราะว่าเนี่ยมันเป็นตัว เขาเรียกว่าอะไรอะ product พิเศษนะครับผมครบรอบ 25 ปีเนาะก็ข้างในก็จะมีการ์ดที่ reprint นะครับผมการ์ดของเก่ามาแล้วก็มีใส่ เครื่องหมายนะครับผมครบรอบ 25 ปี ซึ่งก็คือเครื่องหมายตัวหน้าปิกาจูอันนี้นี่แหละนะครับอยู่บนการ์ดด้วย แล้วก็มีการ์ดที่ทำใหม่นะครับผมหลายๆใบนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ดึงออกมาก็ข้างในไม่มีอะไร ข้างนอกก็เป็น กรอบเหมือนเดิมนะครับผมกรอบกระดาษเหมือนเดิม ข้างในก็จะมีตัว Player's Guide นะครับผมเป็น เหมือนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นพวก แบบนะครับผมการ์ดที่จะเปิดได้ในชุดนี้นะครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับผม อันนี้ก็เป็นเรื่องของตัว Classic Reprint นะครับผมแล้วก็อันนี้ก็เป็น การ์ดใหม่ที่ปริ้นมานะครับผมในแบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นพวก ลูนาร่านะครับผมคอสมอคอสโมเอ็มนะครับมีซาเชียนซามาเซนต้าด้วยนะครับมีปิกาจูที่เอา art เก่ามาทำเป็น full art นะครับผม แล้วก็อันนี้เป็นพวก reprint การ์ดที่ ถูกใช้งานนะครับในโปเกมอน TCG มาช่วงตลอดมานะครับ แล้วก็พวกการ์ดเก็บสะสมอย่างลิซาดอนนะครับผมการใช้งานก็อย่างทาปูเลเล่หรือว่าแบบ มิวทูเรโคซ่านะครับผม แล้วก็มีการ์ดใหม่ๆด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นตัว promo เกรนินจานะครับที่เราจะได้ใน บล็อกนี้กันนะครับผมแล้วก็มีอธิบาย พวก combo ต่างๆ เล็กๆ น้อยๆ ที่สามารถเอาไปใช้กับชุดอื่นได้นะครับผม แล้วก็มี Flying Pikachu ด้วย Surfing Pikachu ด้วยนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นพวก การ์ด rare ต่างๆนะครับผมที่อยู่ในเซตนี้นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะได้อะไรกันบ้างนะครับผม โอเค Player's Guide นะครับ แล้วก็ข้างในก็จะมีกล่องตัวนี้นะครับผมเป็นกล่องใส่ ของนะครับผม เปิดขึ้นมาก็จะมี ข้างในเป็นตัว การ์ด rules นะครับผมสอนวิธีการเล่นคร่าวๆนะครับ นี่ก็จะเป็นตัวล็อก ที่ทำมาเพื่อให้ใส่ของได้พอดีนะครับผมแล้วก็ถ้าเอาตัวนั้นออกแล้วปิดฝาลงไปนะครับผมกล่องก็จะอยู่ไซส์ประมาณเท่านี้ ครับผม ข้างในนะครับผมมีอะไรกันบ้าง ก็เอาเป็นของที่ไม่เป็นการ์ดก่อนแล้วกันเนาะ มี damage marker นะครับผมตัวบอกสถานะ 2 อันนะครับผม แล้วก็มีลูกเต๋านะครับ ทั้งหมดเป็นเซตตามนี้นะครับ แล้วก็มีนี่ครับมี sleeve นะครับผมsleeve ลายครบรอบ 25 ปีนะครับผมเป็นลายเหมือนหางปิกาจู แล้วก็มีหน้าไอตัวครบรอบ 25 ปีนี้อยู่นะครับ แล้วก็ มี โค้ดนะครับผมโค้ดออนไลน์นะครับ สำหรับเอาไปเติมในเกม แล้วก็มีที่คั่นการ์ดครับ 4 อันเป็นกระดาษแข็ง divider นะครับผม แล้วก็อันนี้เป็นenergy pack นะครับผมก็จะมี energy แต่ละธาตุนะครับเผื่อสำหรับใครที่เราไปจัด deck แล้วก็นี่ครับ promo ของเรานะครับผมเกรนินจานะครับผมเป็นกบดำนั่นเองนะครับ แล้วก็แต่ละใบเนี่ยข้างหลัง บางทีมันจะมีพวกตัวขดนะครับผมลายแบบที่เป็นขดๆข้างหลังเนี่ยไม่เหมือนกันด้วยนะครับผม ก็ต้องไปดูว่าของใครสวยกว่ากันนะครับผมอันนี้ก็เทียบได้นะครับ ข้างใน มาถึงตัวแพ็คนะครับผมเดี๋ยวเก็บ ของกัน เพิ่มพื้นที่ในการเปิดแพ็คนะครับ โค้ดด้วยลืม ชื่อ ข้างในก็จะมีนะครับผมซอง Celebration ทั้งหมด 10 ซองนะครับผม1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ซองนะครับผม Celebration 10 ซอง แล้วก็ การ์ดจากชุดต่างๆ ในช่วง Sword and Shield นะครับผมBattle Style Darkness Ablaze นะครับผมVivid Voltage แล้วก็ Chilling Reign นะครับผม อันนี้ก็คละๆกันมาเขาจะให้มา 5 ซองนะครับผม แล้วก็ตัว Celebration ก็คือที่เราเปิดดู list card ใน Place Guide เมื่อกี้นะครับผม มาเปิดพวกนี้ดูกันก่อนดีกว่าว่า <laughs> มีอะไรบ้างนะครับผมBattle Style ก็เป็นชุด หมีนะครับผม ตัวนี้นั่นเองนะครับผมพวกจู่โจมต่อเนื่องจู่โจมครั้งเดียวนะครับ ก็การ์ดก็จะคล้ายๆกับชุดของไทยเลยโอ้ <laughs> เป็นแมงกี้ฟอยนะครับผม แล้วก็อ๋อพรามเอฟเลยครับร่างแปลงนะครับผมเลเวลบอล โดเบลดแล้วก็แจกโค้ดครับเผื่อใครเอาไปเติมนะครับผม Battle Star ผ่านไปไม่มีอะไร Darkness Ablaze นะครับผมอันนี้ก็เป็นเริ่มมาของพวก VMAX นะครับผมก็จะมี Lizardon VMAX อยู่ในชุดนี้ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะได้บ้างไหมนะครับ สงสัยจะไม่ได้แล้วนะครับซองแรกผ่านไปไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะครับผมแจกโค้ดครับ อุ้ย ซองทิ้งไปเลยแล้วกัน Darkness Ablaze ซองถัดมานะครับผม อ๋อเป็นเออร์ซาริงครับผม แล้วก็ รุ้งนะครับผม มูเกนไดนาหรือ Eternatus VMAX นั่นเองนะครับผมเป็นระดับ HR นะครับผมเป็นรุ้งนั่นเองเราได้ฟอยล์แล้ว1ใบนะครับผม ชึบ แล้วก็ Turbo Patch นะครับแจกโค้ดครับแจกโค้ด แยกของเดียวไว้ก่อน Vivid Voltage นะครับผม เอาปิกาจูรุ้ง ปิกาจู VMAX รุ้งนะครับผมมาเป็นเพื่อน Eternatus หน่อยสิดูซิว่าจะได้ไหมนะครับผม ชึบ เหมือนจะเห็นฟอยล์แล้วเป็นตัวนี้นะครับและ ไม่มีอะไรนะครับผมมี Stone Energy Shuckle แล้วก็ Cramorant นะครับผม ซองสุดท้ายครับ Chilling Reign Chilling Reign ซองนี้ก็จะคล้ายๆกับชุด สองยอดนักสู้นะครับผมของไทยเรานั่นเอง ก็จะมีพวก นก สามเทพนกนะครับผม พวก Thunder อะไรเงี้ยนะครับ ร่างกาล่านั่นเอง ซารูดนะครับผม แล้วก็ หมดแหละ นี่ครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดู Celebration กันดีกว่านะครับผมอ๋อเดี๋ยวเอา มูเกนไดนาใส่ sleeve ก่อน เดี๋ยวเป็นรอยนะฮะ สีรุ้งของพวกเราไว้ใน background ก่อน โอเค Celebration 10 ซองครับผม มารอลุ้นกันว่าเราจะได้ลิซาดอนบ้างไหมนะครับผม เซตนี้ก็หาลิซาดอน base set นะครับ ที่เป็นตัว reprint แล้วก็ starter ตัวอื่นนะครับผมคาแม็ก แล้วก็ อะไรอีกว่า บานะนะครับผม คิดชื่อนาน แล้วก็มี Professor Research นะครับผมแล้วก็มีอื่นๆด้วย การในเซตนี้ก็เป็นฟอยล์ทุกใบนะครับผมเป็นพาวเกียเป็น Cosmoem เป็นลูเกีย แล้วก็VMAX Zamazenta ครับ เอ้ย V นะครับผมไม่ใช่ VMAX อ่ะแจกโค้ดครับแจกโค้ด ใบแรกของเราก็เป็น Zamazenta V นะครับ ซองถัดมา ชึบแจกเลย วีวอลทอนะครับผมลูเกียอีกแล้วนะครับ แล้วก็เป็นคอสมอกและ โอ้ Surfing Pikachu VMAX นะครับผม ก็เป็นน้องปิกาจูเล่นเซิร์ฟนะฮะ ใบนี้ เดี๋ยวแยกโค้ดไว้ดีกว่า ชื่อ ซองที่3ครับซองที่3ลุ้นอะไรอีกนะอ๋อลุ้นมิวทองด้วยนะครับผม เป็น Secret Rare ลุ้นมิวทองนะครับ เดียวก้าและ ทีมแมกมากราวดอนครับผมแล้วก็ใบหลังเป็นปิกาจูนะครับผมเวอร์ชัน art เก่าเป็นทำเป็น full art นะครับผมเป็นปิกาจูปลานั่นเอง Celebration Code นะครับ ก็ถ้าสังเกตดูนะครับผมสล็อตสุดท้ายนะครับผมก็จะเป็นสล็อตของชุดนี้แหละ นะครับส่วนไอ้สล็อตที่3ครับก่อนสุดท้ายจะเป็นสล็อต ที่ทำ reprint ของเก่าออกมานั่นเองนะครับ ไคโอก้าเรชิแรมและโอ้ดอนฟานนะครับผม แล้วก็เป็นมิวครับ ได้มิวเวอร์ชันธรรมดาแล้วนะครับผม เดี๋ยวเรามารอดูกันว่าเราจะได้มิว เวอร์ชัน Full Art ไหมนะครับผมที่เป็น สีทองนะครับผม แกะยากมาก คอสมอกอีกแล้วนะครับเรชิแรมพาวเกียและปิกาจูป่าอีกใบครับ ว่าเหลืออีก5ซองนะครับผมผ่านกันไปแล้วครึ่งทางนะครับ ไปกันไกลตัดละขี้เกียจ ชึบ ชื่อ ลูเกียนะครับผมกราวดอน เฮ้ย เอาร็อกเก็ตแซปโดสนะครับผมแหม นึกว่าจะเป็น Birthday ปิกาจูนะครับผมแต่ว่าก็เป็น Rocket Zapdos ก็สวยครับผมเป็น reprint การ์ดเก่านะครับผมและ ชึบSurfing ปิกาจูนะครับผมเป็นร่าง V ธรรมดานะยังไม่ใช่ V Max เหลืออีก4ซองสุดท้ายขอลิซาดอนหน่อยได้ไหม อยากได้ลิซาดอนมากเลยครับตอนนี้ ชึบ นะนิ้วบังโคด เซอร์เนียสนะครับผมคอสโมเอม เดียลกาแล้วก็ลูนาร่านะครับผม โอ้ซองนี้ไม่มี full art art พิเศษด้วยนะครับผมเป็น rare ธรรมดานะครับ เซครอมครับผมพาวเกียนะครับเรชิแรมแล้วก็Professor Research นะครับผมเป็น art ที่เป็น Professor Oak นะครับผมแล้วก็ เขียนออกมานอกขอบการ์ดนะครับ สองซองสุดท้ายครับ คอสมอกครับผม เรชิแรม นี้เป็น reprint ละImposter Professor Oak นะครับผม เป็นการ์ดเก่าอีกแล้วนะครับ และอุ ขอบอย่างนี้ โอ้ Professor Research Full Art นะครับผม เป็น Professor Oak ออกมาพร้อมกันนะฮะ อันหนึงเป็น Imposter อันหนึงเป็น Full Art เลยนะครับ แจกโค้ดครับแจกโค้ด และซองสุดท้ายครับผม มาลุ้นกันสิว่าซองสุดท้ายเราจะได้อะไรกันนะครับ ชึบแจกโค้ดให้ก่อนเลย ลูเกียนะครับผมเราเห็นอะไรป่องๆแล้ว เป็น V ด้วยนะครับผมโฮโอนะครับมาเป็นคู่กันเลยนะครับลูเกียกับโฮโอ กราวดอนนะครับผมและใบสุดท้ายเป็นซาเชียนนะครับผม ก็ออกมาเป็นคู่กันครับผมวันนี้ มีซาเชียนซามาเซนต้า1คู่นะฮะแล้วก็ปิกาจูเซิร์ฟนะครับผมไม่ได้ร่าง Flying แต่ได้ร่างเซิร์ฟครบเลยนะฮะเป็น V แล้วก็ V Max ด้วยProfessor Research ทั้ง2แบบนะครับผม แล้วก็มี Imposter ด้วย <laughs> เป็นเซตเลยนะครับ ชึบ แล้วก็มีมิวมีเกลดอนนะครับผมมีแซปโดสนะครับล็อกเก็ตแซปโดสนั่นเอง นี่เป็นรีต่างๆนะครับแล้วก็มีปิกาจูปลา2ใบด้วยนะครับผมแล้วก็ซองธรรมดาของเราก็ได้ Eternatus VMAX ด้วยนะครับผมก็เป็น การุ้งนะครับ ก็ จบลงแล้วครับวันนี้กับคลิปเปิดCelebration นะครับผม Elite Trainer Box นะครับก็ท่านใดที่สนใจนะครับผมสั่งซื้อสินค้าก็อย่าลืมแวะเข้ามาดูได้ที่ www.facebook.com/anubiscardgame นะครับผม ของชิ้นนี้ก็เป็นสุดยอดของฮอตฮิตนะครับผมก็ ถ้าไม่รีบก็อาจจะหมดได้นะครับผมก็ต้องลองมาดูกันนะครับ แล้วก็ท่านใดที่ชอบคลิปแบบนี้หรืออยากให้เราเปิดสินค้าชนิดไหนให้ดูอีกนะครับผมก็อย่าลืมคอมเมนต์กันมาได้นะครับผมหรือกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Channel ของเราด้วยนะครับผมยังไงวันนี้ก็ลาไปก่อนขอบคุณมากครับสวัสดีครับ